เหลืองฟ้าสง่างามงามวิจิตร อนุราชประสิทธิ์ สมศักดิ์ศรี พระบรมโอรสาธิบดี พระราชทานนามนี้ด้วยผูกพัน มวกสัญลักษณ์ย่อนามาภิไธย เราภูมิใจใหญ่ยิ่งเป็นมิ่งขวัญ จะภักดีเทิดทูนสถาบัน และยึดมั่น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน วิชาต้านทุจริตศึกษา กับคุณครูวีณา มดตะน้อยค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องระบบคิดฐานสองตอนที่สองกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนผ่อนคลาย โดยการรับฟังเพลง ส่วนรวมต้องมาก่อน ในขณะที่ฟังนะคะ ให้คิดตามเนื้อเพลงด้วย ว่าเขามีสาระสอดแทรกอะไรให้เราได้เรียนรู้บ้าง ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยนะคะ
ให้มีจิตสาธารณะ ขอให้จำไว้ว่าส่วนรวมต้องมาก่อน ขอให้จดจำไว้เป็นคำสอน มันฝึกไว้อย่างขาดตอน โตมาจะได้เป็นคนดี ก็มีคนตั้งเยอะ อยู่รวมกันตั้งแยะ เราก็ต้องเพื่อแผ่ ช่วยเหลือกันไป อะไรที่เป็นส่วนรวม เราก็ต้องใส่ใจ ไม่ทำอะไรให้คนอื่นเดือดร้อน ให้มีจิตสาธารณะ ขอให้จำไว้ว่าส่วนรวมต้องมาก่อน ขอให้จดจำไว้เป็นคำสอน มันฝึกไว้อย่างขาดตอน โตมาจะได้เป็นคนดี ก็มีคนตั้งเยอะ อยู่รวมกันตั้ง แย้ เราก็ต้องเพื่อแผ่ ช่วยเหลือกันไป อะไรที่เป็นส่วนรวมเราก็ต้องใส่ใจ ไม่ทำอะไรให้คนอื่นเดือดร้อน ให้มีจิตสาธารณะ ขอให้จำไว้ว่าส่วนรวมต้องมาก่อน ขอให้จดจำไว้เป็นคำสอนมันฝึกไว้อย่าขาดตอน โตมาจะได้เป็นคนดี
ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลความรู้ เพลงส่วนรวมต้องมาก่อน สามารถเข้าไปกดแชร์กดไลค์ได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ต่อไปมาดูกันว่าเนื้อเพลงนี้สอนอะไรเราบ้าง ให้มีจิตสาธารณะ หมายความว่าให้เรามีน้ำใจช่วยเหลือสังคมนั่นเองค่ะ ส่วนรวมต้องมาก่อน คือเราจะทำอะไรก็ตาม เราต้องนึกถึงส่วนรวม และทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมก่อนค่ะ คนเยอะอยู่รวมกันตั้งแยะ เราอยู่ในสังคม เรามีผู้คนมากมายนะคะที่อาศัยอยู่รวมกัน ดังนั้นเราต้องรู้จักเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ส่วนรวมต้องใส่ใจ หมายความว่าเรานั้นต้องใส่ใจต้องมีจิตสำนึกต่อส่วนรวม จะทำอะไรก็ตาม ต้องไม่ทำให้คนอื่นหรือสังคมเดือดร้อนค่ะ จำไว้เป็นคำสอนและฝึกไว้อย่าขาดตอน จากเนื้อเพลงนี้มีคำสอนที่ดีที่เราควรจะจำไว้ให้อยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา แล้วก็ฝึกทำฝึกปฏิบัติ อย่าได้ขาดเลยนะคะ เพื่อที่เราโตมาจะได้เป็นคนดีของสังคมค่ะ สรุปได้โดยง่ายจากเนื้อเพลงนี้นะคะ ต้องการสอนให้เราคิดแยกแยะ นึกถึงผลประโยชน์ส่วนรวม มาก่อนผลประโยชน์ส่วนตน และให้เรามีจิตสาธารณะเป็นคนดีของสังคมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็มีการ์ตูน เรื่องลอกข้อสอบมาให้นักเรียนได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วนะคะ ระหว่างที่รับชมนั้นให้นักเรียนตั้งใจและคิดตามด้วยนะคะ
วุ่นวายและสับสน ปัญหาก็หลากหลาย เธอจะตัดสินใจยังไงดี เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไงให้รู้อีโหน่อีเหน่รู้อีโหน่อีเห รู้อีโนอีเนรู้อีโนอีเนเยเย
พุทโธธัมโมสังโฆสาธุ
โย่พรุ่งนี้เลิกเรียนแล้วพวกเรามาเล่นฟุตบอลกันอีกนะ
เอาสิเอาสิ
บอบอสิสอบแล้วเอาไว้สอบเสร็จแล้วเราค่อยมาเล่นกันเนาะ
โอ้ยเหลืออีกตั้งหลายวันกว่าจะสอบยังมีเวลาอ่านหนังสืออีกเยอะนี่นาเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยอ่านก็แล้วกัน
มาวาดรูปเล่นกันอยู่นี่เองเหรอตู้ปล่อยให้เราหาตั้งนานแน่
อืมมีอะไรเหรอแล้วหาเราทำไมล่ะ
ก็เราเจอกล่องสีที่ยืมตู้ไปวันก่อนมาคืนไงกลัวว่าใกล้สอบแล้วจะลืม
แล้วตู้ไม่อ่านหนังสือสอบเหรอมาวาดรูปเล่นอยู่ได้เนี่ย
ยังมีเวลาอีกตั้งนานนี่นาไม่รู้จะรีบทำไมกันมาวาดรูปด้วยกันไหมล่ะ
ไม่ล่ะพวกเรากลับไปทบทวนหนังสือดีกว่าอยากได้คะแนนดีๆน่ะ
พอครูแจกข้อสอบแล้วนักเรียนรอเสียงออดดังก่อนนะคะค่อยลงมือทำมีเวลาจนถึงสิบโมงและอย่าลืมนะคะห้ามลอกกันโดยเด็ดขาดทำด้วยตัวเองดีที่สุดค่ะ
ครับ โอ้ยแย่แล้วทำไมมันยากอย่างนี้ล่ะคิดไม่ออกเลยสักข้อทำยังไงดีล่ะเรา เอ๊ขอดูคำตอบเทียนสักหน่อยก็แล้วกันนะ
อย่านะตู้นี่มันเป็นการโกงชัดๆถ้าตู้แอบดูของเพื่อนก็เป็นความไม่ซื่อสัตย์สุจริตบาปด้วยถูกลงโทษได้ด้วยเป็นคนซื่อตรงดีกว่านะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะทำดีไปทำไมล่ะเดี๋ยวก็สอบตกหรอกอย่างโง่ไปหน่อยเลย
เอาล่ะนักเรียนหมดเวลาทำข้อสอบแล้วจ้า เมื่อวานนี้ครูจับได้ว่ามีนักเรียนบางคนแอบลอกข้อสอบของเพื่อน
อุ้ยครูจับได้เหรอเนี่ย
คนที่รู้ตัวว่าลอกข้อสอบของเพื่อนตอนเลิกเรียนแล้วให้มาพบครูด้วยนะคะครูจะไม่ประกาศชื่อเพราะครูคิดว่าคนที่ทำผิดต้องกล้ายอมรับผิด
ขยันจริงนะโยมตู้ขนาดสอบเสร็จแล้วยังเอาเวลาว่างมาท่องตำราอีก
ไม่ได้ขยันหรอกครับเนนผมโดนให้สอบใหม่ต่างหาก
อ้าวทำไมล่ะโยม
ผมเออผมลอกข้อสอบของเทียนครับแล้วคุณครูจับได้โดนทั้งตีทั้งให้สอบใหม่เฮ้อไม่น่าเลยก็นึกว่าไม่มีคนเห็นนี่นา
ถ้าหากลอกเขาแล้วไม่มีใครจับได้ ตู้จะสบายใจเหรอ ทั้งที่คะแนนมันไม่ได้มาจากความสามารถของตู้เอง แต่มาจากการเอาเปรียบเพื่อนที่เขาตั้งใจท่องหนังสือนะ
เออ ก็ผมกลัวจะได้คะแนนน้อยนี่ครับ
โยมตู้ การลอกข้อสอบเกิดจากจิตใจที่ไม่ซื่อสัตย์นะ ไม่ซื่อทั้งต่อตัวเองและคนรอบข้าง ถ้าขืนยังทำแบบนี้อยู่ต่อไป โยมก็จะติดเป็นนิสัยทำให้เลิกยาก
แหมไม่น่าโดนจับได้เลย
และเมื่อเราเรียนสูงขึ้น โทษของการลอกข้อสอบจะยิ่งหนักกว่านี้อีกหลายเท่า บางครั้งต้องถูกพักการเรียน หรืออาจถึงกับถูกไล่ออกเชียวนะ
แค่ที่ผมต้องสอบใหม่เนี่ย ก็โทษหนักแล้วล่ะครับ ข้อสอบต้องยากกว่าเดิมแน่ๆเลยเฮ้ย
เห็นไหมล่ะ ดังนั้นจำไว้เถอะว่าการบรรลุผลสำเร็จด้วยตัวเอง มันน่าภาคภูมิใจมากที่สุดเลยนะโยม
ครับ
ไม่ว่าเวลาใดเราต้องมุ่งมั่นเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตทำดีไม่ต้องเหนียว
พุทโธธัมโมสังโฆสาธุ
ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลความรู้ ลอกข้อสอบ สามารถเข้าไปกดแชร์กดไลค์ได้ตามลิงก์นี้เลยนะคะ ต่อไปเรามาฝึกวิเคราะห์นะคะ หลังจากที่เราได้ดูการ์ตูนลอกข้อสอบเสร็จแล้ว เราได้ข้อคิดหรือว่าแง่คิดใดๆบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ภาพนี้นะคะ ไม่ดีกว่าจะสอบแล้ว ให้ข้อคิดอะไรกับเราคะ การรู้จักแบ่งเวลาค่ะ แบ่งเวลาในเรื่องใดบ้าง แบ่งเวลาเรียน แบ่งเวลาเล่น แบ่งเวลาพัก นักเรียนต้องสามารถแบ่งเวลาให้เป็นให้ถูกต้องและเหมาะสมนะคะว่าควรจะให้เวลาเรียน เวลาทำการบ้านนั้นมากน้อยแค่ไหน เวลาเล่นควรจะอยู่ระดับใด บางคนให้เวลาเล่นมากเกินไป บางคนให้เวลาพักมากเกินไป ดังนั้นทำอะไรต้องมีความเหมาะสมไม่มากเกินไปและน้อยเกินไปนะคะ ภาพต่อไปค่ะ ยังมีเวลาอ่านหนังสืออีกแยะนี่นา หลายคนชอบคิดแบบนี้ สอนอะไรเราคะ ความประมาทค่ะ คนที่คิดแบบนี้นั่นหมายความว่ามีความประมาท ประมาทเรื่องอะไร เรื่องของเวลา เพราะเราคิดว่า อุ๊ย เวลายังมีอีกเยอะเลย เดี๋ยวค่อยอ่าน เดี๋ยวค่อยทำ แต่สุดท้ายแล้วก็จะเกิดการผัดวันประกันพรุ่ง หมายความว่าผัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยทำ สุดท้ายก็ไม่ทัน และก็จะเกิดผลเสียตามมามากมายนะคะ สิ่งที่เราไม่ทำการส่วนใหญ่เกิดจากการห่วงเล่น ไม่ว่าจะเป็นห่วงเล่นเกม หรือห่วงเล่นต่างๆนะคะ ซึ่งมันก็เป็นผลมาจากการที่นักเรียนแบ่งเวลาไม่เป็น และมีความประมาทนั่นเองค่ะ ไปต่อนะคะ พวกเรากลับไปทบทวนหนังสือดีกว่าอ่าสอนอะไรคะ ถูกต้องค่ะ การมีความรับผิดชอบนั่นเอง รับผิดชอบต่อเรื่องใด เรื่องของการเรียน การทำการบ้าน เรื่องของหน้าที่ของตนเอง ถ้านักเรียนสามารถแบ่งเวลารู้จักว่ามีความรับผิดชอบในการเตรียมตัวต่อเรื่องของการเรียน การทำการบ้าน นั่นหมายความว่านักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง หรือรวมถึงเรื่องของการทำงานบ้านด้วยนะคะ นักเรียนต้องมีความรับผิดชอบและทำทุกสิ่งให้ออกมาอย่างดี โดยมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าค่ะ ต่อเลยนะคะ ในตัวเรานะคะ หรือว่าในจิตใจของเรา มันจะมีด้านมืดกับด้านสว่าง ด้านมืด ด้านมืดคือด้านดำ ด้านสว่างก็คือด้านขาว มันจะเป็นตัวที่คอยบอกเราว่า ให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็ง ถ้านักเรียนเลือกฝ่ายขาว ฝ่ายด้านสว่าง ก็จะทำสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกต้อง แต่ถ้านักเรียนมีจิตใจที่ไม่เข้มแข็ง นักเรียนก็จะถูกชักจูงจากด้านมืด ก็คือฝ่ายดำ จะให้นักเรียนทำสิ่งที่ไม่ดี ไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ดังนั้นนักเรียนต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง และคิดพิจารณาว่าสิ่งใดควรทำ สิ่งใดไม่ควรทำนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการบ้าน ให้นักเรียนตอบคำถามทำในสมุดนะคะ จากการ์ตูนเรื่องลอกข้อสอบ ข้อหนึ่ง การลอกข้อสอบเป็นสิ่งที่ควรทำหรือไม่ เพราะเหตุใด ให้นักเรียนอธิบายนะคะ หลายคนตอบมาบรรทัดเดียว ซึ่งคุณครูคิดว่ามันสั้นเกินไป การแสดงความคิดเห็น การแสดงเหตุผลนั้นก็ควรที่จะมีความเหมาะสม คือไม่สั้นเกินไปและไม่ยาวเกินไปนั่นเองนะคะ ข้อสองค่ะ ถ้านักเรียนเป็นเพื่อนที่ดีของตู้ ตู้ก็คือเด็กอ้วนในเรื่องนะคะ จะแนะนำตู้อย่างไร จงอธิบาย ก็นักเรียนก็อธิบายให้มีความเหมาะสมนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดจะเป็นการเก็บคะแนนไปด้วย ตั้งใจนะคะ คุณครูคิดว่าไม่ยากเลย และนักเรียนจะได้รับข้อมูล ข้อคิด หรือว่าข่าวสารต่างๆดีๆมากมายจากการชมคลิปนี้ ให้นักเรียนตั้งใจ แต่ถ้านักเรียนดูไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปดูตั้งแต่เริ่มต้นใหม่ได้นะคะ แล้วพบกับคุณครูวีณาได้ใหม่ในวิชาต้านทุจริตศึกษา วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย